สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ Hog Badger จะพาทุกคนไปรู้จักกับตุ๊กกายคอขวั้น ตุ๊กกายหรือตุ๊กแกป่ามีลักษณะแตกต่างจากตุ๊กแกธรรมดา มีนิ้วเรียวยาวและเล็บที่แหลมยาวไม่สามารถดูดติดผนัง จึงใช้ไว้สำหรับปีนป่ายต้นไม้เพียงเท่านั้นนะทุกคน กายคอขวั้นนี้ได้ค้นพบเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบเก้าของตุ๊กกายที่ติดพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า สัตว์ชนิดต่อมาที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักคือ บ้องโทนหรือปลาอีกอง ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มปลาตะเพียน มีลักษณะป้อมสั้น มีสีขาวอมเหลือง มีแถบสีดำ ซึ่งแหล่งที่พบโดยส่วนมากจะมีความเปราะบางทางธรรมชาติหลงเหลืออยู่ สัตว์ชนิดต่อมาก็คืองูเหลือม ซึ่งงูเหลือมตัวนี้ยังมีขนาดเล็ก ซึ่งงูเหลือมจะออกหากินในเวลากลางคืนนะทุกคน มันกินอาหารได้หลากหลายมากรวมทั้งปลาด้วย งูเหลือมจะเป็นงูที่เลื้อยเชื่องช้าไม่มีพิษแล้วก็ติดพรบด้วยนะเพื่อนๆ สถานที่เจอของสัตว์ทั้งหมดในคลิปนี้เป็นสวนผลไม้แบบผสมผสาน ซึ่งน่าจะมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติพอให้สัตว์หากินและกระจายพันธุ์ได้ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ Hog Badger แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมพูดคุยกันได้ บาย